ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาตามเลขครับ ว่าเลขมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ บัดนี้บ่าวหน่องก็สิจับลูกปิงปองครับ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ขอให้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เขาเข้ามาเบิ่งนำเลยนะครับเด้อ สาธุ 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 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ต่อหน้าไอ้ไข่ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเอาโชคมาฝากทุกคนครับผม ผู้ใดเข้ามาติดตามก็ขอให้เขาได้รับโชค ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ได้รับโชคครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาจับลูกปิงปองไอ้ไข่เนาะครับเนาะ แล้วก็สิมาเอาโชคมาให้ทุกๆคน ที่ผู้ใดเพิ่นศรัทธาในตัวไอ้ไข่ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เฮาล้วนๆเลยครับ ใจศรัทธา งวดที่แล้วครับ บ่าวหน่องจุดไอ้ไข่ได้ 374 มางวดนี้ครับ เลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน เพราะว่าบ่าวหน่องเว้าแล้วว่า ขอเพิ่นแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ แล้วก็จั่งมาเว้า ตอนแรกก็บ่าวหน่องว่าสิจุดธูป แต่บ่าวหน่องบ่จุดครับมื้อนี้ บ่าวหน่องสิตามเลขเก่า เลขเก่าของเพิ่นเนี่ยครับ 374 เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวหน่องยังซื้อไว้อยู่ครับเลขตัวนี้ บ่าวหน่องก็เลยสิตามต่องวดนี้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เฮาครับผม ผู้ใดอยากตามก็ซื้อ แต่ถ้าผู้ใดบ่อยากตามก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าบ่าวหน่องก็มาให้แนวทางเนาะ มาบอกโชคกันเพื่อเพิ่นอยากซื้อ หรือเพิ่นอีหยังก็ลองพิจารณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ คันมักเลขนี้ก็ซื้อไว้ แต่คันบ่มักก็อย่าเพิ่งซื้อ ถ้าเบิ่งตัวอื่นนำนะครับผม เพราะว่าหยังบ่าวหน่องจั่งบ่จุดงวดนี้ เพราะว่าเลขตรงกันหลายๆหม่องครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่องสิฮู้ว่าเลข 8 เอ้ย 374 มีหม่องใดแน่ บ่าวหน่องบ่บอกเด้อว่ามีหม่องใดแน่ เข้าไปเบิ่งเอาเองครับ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ผู้ใดเห็นแล้ว เห็นเลขแล้ว ก็ให้ผู้นั้นได้รับโชคครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปศาลนะไหม ต้นโพธิ์ทอง เอ้ย โพธิ์เจ็ดสี แล้วเลขโพธิ์เจ็ดสีสิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เผื่อมัก บ่แม่นหยังดอก เผื่อมักเลขตัวนี้ แต่ว่าบ่าวหน่องก็มัก เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อไว้ เพราะว่าหยัง ตามตัวเก่าเนาะครับเนาะ งวดนี้บ่าวหน่องบอกไอ้ไข่แล้วล่ะว่า บ่าวหน่องสิบ่จุดธูปงวดนี้ แต่สิจับแต่ลูกปิงปองครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 จั่งใดก็ลองมาเบิ่งนำกันครับว่า เลขปิงปองสิเป็นตัวใด เลขธูปก็ยังตามตัวเก่าอยู่ 374 ฟังไว้นะครับเด้อ 374 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขไว้ให้นำอีกเทื่อหนึ่ง เหลือแม่ฮันนี่บ่าวหน่องบ่ทันได้ไป หลักกิโลบ่าวหน่องบ่ทันได้ไป เพราะว่าหยัง ฝนตกครับ ฝนตกมีอุปสรรค บ่าวหน่องก็เลยบ่ทันได้ไป นี่ก็ใกล้มื้อละ บ่แน่ครับ งวดนี้อ้ายเพิ่นอาจจะให้โชคใหญ่ก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ เลขของเสี่ยว บ่าวหน่องก็วางไว้ให้แล้ว แล้วก็มีเลขของพี่ที่อยู่เบลเยียมครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 607 มางวดนี้เพิ่นให้อีกแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาลงให้เบิ่ง เพราะว่าบ่าวหน่องก็เพิ่งได้มา แต่ว่าบ่ทันได้เอาลงช่องให้ผู้ใดเบิ่ง งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกครับ เพิ่นซื้อกลับ เพิ่นให้มา 607 เพิ่นก็ซื้อ 6 เอ้ย เพิ่นก็ซื้อ 097 แล้วเพิ่นก็ซื้อสองตัวแตกสองตัวออกอีกนะ เพิ่นก็ซื้อ 6006 9009 7007 9779 เพิ่นก็ซื้อ บัดนี้เพิ่นมาเห็นบ่าวหน่องตามเลขไอ้ 79 กับ 97 เพิ่นก็ซื้อไว้คือกัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังครับผม มื้อนี้ไอ้ไข่นะครับเนาะ เอาเลขไอ้ไข่ก่อนมื้อนี้ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าบ่าวหน่องฝันบ่ บ่าวหน่องฝันอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้ฟัง แปลกครับงวดนี้ ตั้งแต่วันที่ 2 ลงมาเลย บ่าวหน่องเพิ่งฝันเทื่อเดียว แต่ว่าฝันอย่างอื่นบ่ มีอยู่ครับ แต่ว่ามันจำบ่ได้ เดี๋ยวถ้าบ่าวหน่องฝันอีก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลองมาเว้าสู่ฟังครับผม เพราะว่ามันฝันแล้วมันจำบ่ได้ จำบ่ได้แล้วมันบ่ฮู้ว่าเรื่องราวเป็นแบบใด แต่ว่ามันได้แค่คลับคล้ายคลับคลา นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าจิตบ่นิ่ง ก็เลยบ่ฝัน ถ้าจิตนิ่งสิฝัน อันนี้จิตบ่นิ่งครับ บ่าวหน่องฮู้โตเจ้าของอยู่ว่าบ่าวหน่องจิตบ่นิ่ง มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของบ่ฝัน จั่งใดเดี๋ยวบ่าวหน่องฝันแล้ว หรือจั่งใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะ แต่ว่าจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขไอ้ไข่ 374 ครับผม เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันครับว่า มื้อนี้ลูกปิงปองไอ้ไข่สิเป็นตัวใดนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี สุขสมหวังดังปรารถนา คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับผม ตามเบิ่ง แต่เลขบ่าวหน่องก็บอกแล้วเด้อ บ่าวหน่องบอกแล้วได้ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด บ่าวหน่องสิบ่ลงให้อีกแล้วได้บัดนี้ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด แล้วบ่าวหน่องสิบ่สรุปแล้ว เพราะว่าบ่าวหน่องบอกไปแล้วนะครับเนาะ ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด ลองเบิ่งครับ ถ้าหลักๆ เน้นๆ โอ้ ถ้าเป็นหลักๆ ที่สิซื้อ ก็เหลือหลักกิโลกับแม่ฮันนี่ แล้วก็เลขของผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ตาม เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิตามนะครับเนาะ แล้วไปเบิ่งเลขหลักกิโล เอ้ย เลขปิงปองนำกันครับผม ครับ เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันครับ มื้อนี้ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สาธุ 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 ไอ้ไข่เอ้ย มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งแหน่เด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เห็นบ่ครับ ไอ้ไข่เพิ่นได้ใส่สร้อยงาม ให้ถืกเลขอีกแหน่เด้อ ไอ้ไข่เด้อ งวดนี้เดี๋ยวสิซื้อสร้อยเส้นใหญ่ๆ ให้ สาธุ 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 เดี๋ยวมาเบิ่งเลขปิงปองกันครับ มื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ ครับ นี่เด้อ เลขปิงปองครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ มอบโชคแล้ว เข้ามาเบิ่งเอาเด้อ เลขปิงปองตัวแรกครับผม หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองครับผม เลขปิงปองครับ ตัวที่สอง สาธุ สาธุ สาธุเด้อไอ้ไข่เด้อ ลูกที่สองครับ หมายเลข 3 ครับผม 83 ครับ 83 83 หยังน้อ มาเบิ่งตัวที่ 3 ครับผม 83 หยังครับ 83 หยังครับ ลูกปิงปองตัวที่ 3 ครับ อ้าว ใส่ละเลข <laughs> ลูกปิงปองลูกที่ 3 ครับผม หมายเลข 5 ครับผม 835 ครับผม 835 โอ้ เลขงามอยู่เด้อ 835 สาธุ สาธุ เลขทะเบียนรถบ่าวหน่องเลยเด้ 835 3528 ละเลขทะเบียนรถ แต่ว่าเลขนี่ 835 ครับ บ่แน่ครับผม สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นโชคดีเด้อ ไอ้ไข่เด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 ครับผม เลขปิงปองครับผม 835 ครับผม เลขธูปตามตัวเก่าครับผม 374 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 สาธุ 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 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง